Channel V Thailand V Covery by สยามเซ็นเตอร์ and สยามดิสคัฟเวอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับขวัญนะคะ
ครับผมแล้วก็ VJ Bank นะครับ ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ v Covery by สยามเซ็นเตอร์สยาม Discovery เกาะติดทุกชีวิตทุกเทรนด์ฮิตทุกไลฟ์สไตล์ครับ ที่เราสองคนนะฮะจะพาทุกคนมาอัปเดตทุกความสมัยและกิจกรรมดีที่เกิดขึ้นที่สยามเซ็นเตอร์และสยาม Discovery ครับสำหรับเทปนี้เราก็ยังอยู่ที่ Paradise Park
ใช่แล้วค่ะอยู่ชั้นสามของ
นะครับ
Paradise Park นั่นเองนะคะ
แน่นอน
ก็แน่นอนเนาะพี่อย่างที่เราบอกไว้เนาะเมื่อคราวที่แล้วว่าเราจะมาทานอาหารกันเยอะแยะเลย
อ่า ครับ ครับผม
ซึ่งตอนนี้ค่ะ อยากทานอีกแล้ว อาหารทะเลอร่อยอร่อยสดสดๆ
เจอละปะ
ที่ไหนอะ
คิดคิดออกตามมาเลยตามมา
อ้าว
ตามมาตามมา นี
นี่เลย
่
แหลมเจริญซีฟู้ด
แหลมเจริญซีฟู้ดถึงแล้ว
นี่สุดยอดมากซีฟู้ดเลยด้วย
เห็นบอกว่าน้องขวัญอยากทานซีฟู้ดปูกุ้งปลาหมึกสดๆร้านนี้แน่นอนเข้าไปเลย
ถูกต้องสดสด ได้เลยไหม เอาเลย
หิวยังถ้ายังไม่หิวเดี๋ยวให้นั่งรอก่อน
หิวแล้ว ไม่ไม่หิวแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
It was fun for a while, but I knew it wouldn't last. The summer was dead to me. I've waited long enough.
เดี๋ยวก่อนที่เราจะสั่งเมนูของแหลมเจริญซีฟู้ดต้องบอกก่อนว่าที่พี่พามานี้เป็นร้านอาหารชื่อดังกว่า
ค่ะ
สามสิบ ปีจากจังหวัดระยองเลยนะ
ใช่เคยได้ยินชื่ออยู่แล้วแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะเขาบอกอร่อยมากได้มากินที่นี่เลยไม่ต้องไปถึงระยองนะ
อ่า สรรหาให้น้องกินดีๆทั้งนั้น
อยู่ Paradise Park ของเรานี่หิวแล้วสั่งเลย
อ่า อ่าหิวยังสั่งเลยดีกว่า เมนูมา
ขอบคุณค่ะ
ครับ อาหารทุกอย่างมาแล้วไวเหมือนโกหก
สุดยอดมากพี่แล้วมีครบทุกอย่างเลยด้วย
น้องขวัญ เมื่อกี้อยากบอกบอกอยากกินเลยนะ
กุ้งปูปลาต้องมีให้ครบ
กุ้งปูปลาครบ
มาแล้วกุ้งปูปลา
นี่ อ้าวเริ่มที่ปลาก่อนละกันอ่านี้เป็นปลากระพงราดพริกสามรสนั่นเอง
ปลาปลา อ๋อ นี่คือพริกสามรสนะคะ เขาแยกมาใช่ไหมพี่เดี๋ยวค่อยราดลงไปทีเดียว
ใช่ ใช่ปูม้านึ่งครับผม
กันเชียงปูนี่สุดยอดมากมาเต็มเต็มแน่นๆเลยนะ
น้องขวัญบอกว่าน้องขวัญชอบมาก ชอบมากใช่ไหมเอาไปถือไว้หนึ่งก้างถือไว้ก่อน
ชอบมาก ใจดีมากขอสี่กัน
อ่า กุ้ง
นี่
แต่ว่าไม่ใช่กุ้งธรรมดานะกุ้งขั้วโลกผัดสมุนไพร
ทำไมถึงเป็นกุ้งขั้วโลกอ่ะ
สั่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยครับ
import เข้ามาเลยนะอันนี้โอ้โห
อ่าเห็นน้องสาวมาทั้งทีจัดให้
โหพี่ทั้งหล่อทั้งใจดี
กุ้งปูปลา
และอันนี้ล่ะเป็นแกง
เป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนั่นเองเคยกินไหมไข่ปลาเรียวเซียว
ไม่เคยเลยอันเนี้ยไม่เคย
มันจะมันๆหน่อย
มันมันอร่อยใช่ไหม
อร่อยแน่นอน
ก็อยากกินแล้วว่า
อ่ะ กินไปเลยแล้วกันถือไว้ขนาดนั้นแล้ว ถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะครับผม
นี่
ขอตัวครับ เป็นยังไงบ้างน้องขวัญ
ดูสิหมดขนาดนี้เป็นยังไงบ้าง
สองคนนะฮะ
สองคนกินหมดนี่
นี่ น้องขวัญกินไปสามจานพี่ผมกินแค่
หรอไม่ใช่แล้วอันนี้
<laughs> ถ้าอยากกินอาหารทะเลสดๆนะฮะทุกเมนูอร่อยๆแบบนี้มาได้ที่แหลมเจริญซีฟู้ดชั้นสาม
ค่ะ
Paradise Park นั่นเองนะครับผมตอนนี้เรากินเพลินอีกแล้วครับกินเพลินจนเวลาใกล้หมดเวลา
ใกล้หมดเวลาแล้ว
นะครับแต่ Bank กับน้องขวัญก็ยังไม่ลืมครับที่จะนำข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากทุกคนครับ
ใครที่คิดว่าตัวเองซ่า กล้า สร้างสรรค์มี character โดดเด่นโดนใจ เวทีนี้รอคุณอยู่กับ Channel V Thailand VJ Search สองพันสิบ by New Honda Scoopy i พร้อมออกไลน์ซ่ากล้าโชว์ เพื่อเป็น VJ คนใหม่ คุณสมบัติ เพศชายและหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสาม ปี ที่มีความสามารถเชื่อมั่นเป็นตัวของตัวเอง สมัครด้วยตนเองพร้อมรูปถ่าย ขนาด สามคูณห้า นิ้ว หรือ สี่คูณหก นิ้ว สอง ใบ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมศกนี้ หรือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่งานแถลงข่าวชั้น หก สยามดิส Covery สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน โรดโชว์ แปด มหาวิทยาลัยทั่วกรุงเทพ และ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ที่บูธ Channel V Thailand VJ Search สองพันสิบ by New Honda Scoopy i ณ ลานชั้น สี่ สยามเซ็นเตอร์ ที่ V Sport ชั้น หก สยามดิส Covery และ Freedom Cafe ลานโบนันซ่าสยามสแควร์ หรือจะสมัครผ่านทางเว็บไซต์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท channel v thailand ดอท คอม ค่ะ
นี่อันนี้
<laughs> โอ้โห
โอ้
เป็นยังไง
นี่อร่อยมากอิ่มแล้วโอ้สุดยอดมากค่ะ
ครับผมแต่สำหรับวันนี้ฮะรายการ Covery ของเรานะครับผมพักกันเท่านี้ก่อนแต่ว่าสัปดาห์หน้านะเรายังเหลืออีกสองร้านแต่ว่าจะเป็นร้านอะไรยังไงก็ต้องคอยติดตามนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะกลับมาพบกันใหม่ครับกับ
ค่ะ
Covery by สยามเซ็นเตอร์สยาม Discovery เกาะติดทุกชีวิตทุกเทรนด์ฮิตทุกไลฟ์สไตล์ครับออกอากาศที่ V Sport ชั้นหกสยาม Discovery ในเวลา สิบโมงห้าสิบห้าและอีกห้าทีหกโมงครับวันนี้แม่กับน้องขวัญอิ่มมากแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Channel V Thailand V Covery by สยามเซ็นเตอร์ and สยามดิส Covery